สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามช่องของผมนะครับ วันนี้มาดูเครื่องซักผ้า LG นะครับ LG เอ่อ LG รุ่น ดับเบิลยู เอฟ ที หนึ่งสองห้าหก ที ดี นะครับผมอาการก็คือคือ อ่าไม่ไม่ไม่ถ่ายน้ำออกนะครับ น้ำมอเตอร์ drain ไม่ทำงานนะครับ เปลี่ยนมอเตอร์ drain แล้วก็ไม่หายนะครับ ให้เพื่อนๆสมาชิก เช็ค ที่ triac ตัวนี้นะครับ triac ตัวนี้ ถ้า triac ตัวนี้เสีย ก็จะไม่ทำงานนะครับ และบางครั้งถ้า อาอาจจะเสียมากกว่า triac ก็คือมี resistor ตัวนี้นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์ม นะครับ ให้เพื่อนๆลองเปลี่ยนดูครับผม นะฮะ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวบังคับให้มอเตอร์ drain ทำงานนะครับ แต่ส่วนตัวเนี้ยเวลาซักนะครับ จะบังคับให้มอเตอร์ drain ดึงดึงครึ่งหนึ่งนะฮะดึงครึ่งหนึ่งเป็น step ของการซัก แต่ว่าถ้า ถ้า เวลาปั่นแห้งอะครับ ตัวนี้จะสั่งด้วย เป็นสองมีมีไฟทั้งสองข้างเลยนะครับ ก็จะทำให้มอเตอร์ drain ชักสุดเลยนะครับ ก็ดึงประตูน้ำให้เปิดออกนะครับคลัตช์ก็ ก็ ทำงานนะครับ ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามครับ เรียบร้อยครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ